สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามากินหมึกซาซิมิกันนะครับที่พัทยาฮะเป็นหาดลับๆน้ำใสๆแบบนี้นะครับนี่ฮะพาเด็กมาเล่นน้ำก็ได้นะน้ำใสมากนี่ที่พัทยานะครับทุกคนจะเป็นชาวประมงนะครับที่เขาหาปลากันเองนะครับกลางทะเลเนาะน้ำใสๆแบบนี้ฮะแล้วก็เอามาแกะสดๆกันตรงนี้แล้วก็ขายเลยฮะที่เห็นอยู่นี่จะเป็นกุ้งแชบ๊วยนะครับตัวใหญ่ๆแบบนี้ฮะอันนี้จะเป็นหมึกซาซิมินะครับที่เราจะพามาดูกันนะฮะจะมีหลายไซส์นะครับผมเป็นตัวใสๆแบบนี้นะครับน้ำใสมากอันนี้น้ำทะเลนะที่เขาดูดขึ้นมานะฮะจะเริ่มต้นที่ตัวละ50 บาทครับผมมี70 100 120แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดนะหมึกช็อตหมึกซาซิมิมีทำให้ฟรีหมดเลยนะครับผมทุกคนจะปิ้งย่างอะไรก็ได้แกะกันสดๆอยู่ตรงนี้เลยครับผมพี่ๆเขาก็ช่วยกันนะครับแม่ค้ายิ้มแย้มน่ารักฮะแล้วก็จะมีเป็นกุ้งแชบ๊วยหมึกกระดองนะครับนี่อันนี้ตัวใหญ่มากฮะทุกคนที่เห็นอยู่นี่นะครับคือแกะเพิ่งเสร็จเลยนะครับแล้วก็จะมาใส่กระชังไว้แบบนี้นะครับเรียกกระชังเปล่าไม่รู้ก็จะเป็นหอยกระจงโดงนะครับแล้วก็แมงดานี่ฮะเป็นจริงๆฮะดูยังเดินอยู่เลยครับผมเพิ่งแกะกันสดๆเลยครับเนื้อหอยหวานๆนะครับใครชอบกินหอยกระจงโดงก็มาลองดูกันได้ฮะบรรยากาศก็จะสดๆแบบนี้เลยนะฮะเป็นเรือประมงของชาวบ้านจอดอยู่ริมทะเลเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำนะครับผมของหมึกซาซิมินะฮะ เขาจะผ่าหัวออกก่อนแบบนี้นะครับแล้วก็เอากรรไกรนะครับเข้าไปตัดเพื่อผ่าลำตัวนำไส้นำอะไรออกมานะครับผมนี่ฮะสดจริงๆครับเนื้อยังกระดิกอยู่เลยฮะสังเกตเห็นไหมฮะเนื้อดุบๆๆแบบนี้เลยเขาก็จะทำความสะอาดนะครับเอาไส้ออกนะครับผมแล้วก็เอาทิชชู่เช็ดแบบนี้นะฮะให้เนื้อมันแห้งๆนะครับจะได้หั่นง่ายๆนะครับนะก็หั่นไปครับชิ้นพอดีคำแบบนี้นะครับพอหั่นออกมาสังเกตเห็นไหมฮะเนื้อใสมากทุกคนเขาจะมีผักมีน้ำจิ้มให้หมดเลยนะครับผมที่นี่ราคาคือรวมหมดทุกอย่างแล้วนะราคาถือว่าดีมากใครชอบกินแบบ burn ไฟนะครับเขาจะมีแบบ burn ไฟแบบนี้ให้ด้วยนะบริการฟรีหมดเลยทุกคนระหว่างที่ burn ไฟอยู่นะครับผมจะได้กลิ่นหอมของปลาหมึกมากๆเลยนะครับนี่ฮะเป็นอีก texture หนึ่งนอกจากหมึกซาซิมินะครับใครชอบก็มาลองดูกันได้อันนี้ผมลองกินแบบกับน้ำจิ้มของพี่เขานะฮะโอ้โหบอกเลยว่าเผ็ดมาก น้ำจิ้มเผ็ดจัดเลยทุกคนที่นี่นี่ฮะบอกเลยนะครับใครอยากมาลองของทะเลสดๆเป็นๆแบบนี้นะครับมาลองดูกันได้นะปูม้าก็มีเห็นไหมฮะอันนี้ชั่งกิโลขายกันสดๆตรงนี้เลยแกะเสร็จแล้วพี่เขาจะเริ่มเก็บอวนอะไรแบบนี้นะฮะบรรยากาศด้านข้างก็จะเป็นที่นั่งเล่นแบบนี้ชิลๆนะครับน้ำใสๆนะครับจะมีบริการเตียงนั่งริมชายหาดแบบนี้ให้เราด้วยนะฮะค่าบริการก็จะประมาณตัวละ 30-50 บาทแล้วแต่ทำเลเนาะนี่ฮะมองไปก็จะเห็นน้ำใสๆเป็นสีฟ้าคลามๆแบบนี้นะฮะเด็กเล่นน้ำได้ครับผมไม่มีรถผ่านด้วยมาเป็นครอบครัวนี่สบายเลยฮะบอกเลยเดินทะลุมาอีกหน่อยนึงนะครับก็จะเห็นเป็นป้ายเมืองพัทยาซิตี้นะครับเป็น signature ของเมืองพัทยาแบบนี้นะฮะมาเที่ยวกันนะครับผมวันหยุดว่างๆนะครับมานอนทิ้งตัวข้างชายหาดนะฮะกับน้ำใสๆแบบนี้ที่พัทยากันครับผมทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ